สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันที่เกม GARUDA GEMS กันเนาะโอเคเรื่องงบของเราในวันนี้นะคะก็คือ 500 บาทนั่นเองไปแต่สาวเริ่มต้นที่ bet ละ 30 บาทได้เลยเนาะก็คือเราจะหมุนกันไปเรื่อยๆยาวๆกันก่อนนะคะตังค์เพิ่มเมื่อไหร่เราก็ค่อยๆเพิ่ม bet ไปแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดนะคะ เราก็จะลด bet ลงมาประมาณนั้นนะคะโอเค ยาวไปเลยจ้ะแม่โอเค ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะ ก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิคอะไรก็ว่ากันไปจะใส่ไปไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วนะคะ อันนี้เหมือนจะมีลุ้นเข้า free spin นะเนี่ยเข้าไหมโอเค เข้าเฉยเลย นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วนะคะมาดูกันจ้า10 รอบ 10 ดอกของเราเนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่ถ้าหากว่ามันได้เยอะนะคะ เราก็จะจบเกมเลย แต่ว่าถ้ามันยังได้น้อยอยู่อะเราก็คงจะต้องหมุนกันต่อไปนะคะ โอเค ขอวายเยอะๆกันแล้วกันนี่แหละสวยเอาวายมาอีกแม่ได้มา90วายอีกวายอีกเอ้ยสวยดอกนี้หมับไปคูณ6ไปใช่ไหมคูณไหมโอเค อันนี้ได้อีกจะมีลุ้น free spin ซะด้วยสิถ้าเข้าซ้อนก็จะดีมากๆเลยชึบโอ้โหได้แค่วายซะงั้นเสียใจอ่ะมาลุ้นกันต่ออีกหน่อยนึงเกือบเข้า free spin แล้วเนี่ย ได้ไหมได้ไหมโอ้โหเสียดายอ่ะโอเคคูณ6ไปกันแล้วกันนะจ๊ะดอกนี้702 บาทเนาะไปเลยอีก6รอบ6ดอกจะสาว อุ้ยอันนี้สวยนั่นไงคูณ9ไปแล้วขอตัวคูณเยอะๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอวายเยอะๆมันจะได้เพิ่มตัวคูณเอ้ย เอาตังค์ด้วยอย่าได้แต่ตัวคูณ โอเค อันนี้คูณ12ไปเลยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยคูณ15ไหมนั่นไงคูณ15แล้วจ้ะแม่คูณไปจ้ะดอกนี้ก็เนาะไปเลยสิครับ 3,375 บาทเอาสิอีก3รอบ3ดอกของเราเพิ่มไหมดอกนี้ คูณ18แล้วเนี่ยอันนี้คือแจ่มมากหมับเขาให้เนาะไปเลยจะสาว 2,025 บาทสวยอีก2รอบ2ดอกเท่านั้นได้เพิ่มไหมจ๊ะได้เพิ่มหรือเปล่าเน้นๆมาโอ้โห นึกว่าจะได้เพิ่มเนาะได้มาทั้งหมด 6,394 บาท 93 บาทประมาณนั้นนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่ขอหมุนต่ออีกหน่อยนึงก็แล้วกันนะคะจริงๆก็คือจบเกมได้เลยเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆได้กำไรขนาดนี้แล้วนะคะจบเกมได้เลยแต่ว่าถ้ายังอยากเล่นต่ออยู่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเอ้ยเขาก็แค่หมุนดูเฉยๆว่าแบบมันจะยังได้อยู่ไหมถ้ายังไม่ได้นะคะหมุนไปสัก 10-20 รอบแล้วมันไม่ได้นะคะก็จะจบเกมกันแล้วกันเนาะโอเค โอ้โห มันได้นะแต่แบบ มันได้แบบกระจึงนึงอะได้น้อยอะประมาณนั้นนะคะสงสัยเป็นเพราะว่าเพิ่งแตกมาแน่เลยก็ยังไม่แตกซ้ำซ้อนนั่นเองนะจ๊ะอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โหไม่ไหลต่อซะด้วยเอาละ เสียกำไรไปหลายบาทแล้วเนี่ยตอนนี้ อุ้ยเสียดายอะ free spin ตั้ง2ตัววายตั้ง2ตัว เอาละอันนี้สวยอยู่ได้อยู่อะไรต่อเลยจ้ะแม่ ไปต่ออีกหน่อยนึงโอ้โหโอ้โห ไม่ได้เลยจ้า สงสัยถ้ามันแตกอีกสักรอบหนึ่งนะคะเราก็คงจะต้องจบเกมไม่มีการเล่นต่อแล้วแหละแบบนี้โอเคโอเคอันนี้ได้อยู่ขอวายอีกสักตัวเอ้ยอันนี้แหละสวยจะได้จบเกมก็เพราะตัวนี้แหละคงจะไม่มีการหมุนต่อแล้วนะคะเนาะไปเลยจ้ะแม่ 2,610 บาทเนาะไปเลยนะคะตั้ง 7,000 ไปแล้วต่ออีกหน่อยนึงก็แล้วกันนั่นไงโห คนละโมบโลภมากอย่างเรานี่นะ โอเค ถ้าหากว่าเพื่อนๆกลัวว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วตังค์มันจะหมดหดหายไปซะก่อนก็คือไปถอนตังค์กันก่อนได้เลยนะคะเหลือตังค์ไว้เล่นแค่แบบ100 200ก็เป็นพอแล้วประมาณนั้นนะคะแล้วก็หมุนไปหมุนไปว่ากันไปประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคตังค์ตอนนี้อยู่ที่ 8,900 ไปแล้วอะอยากได้สักหลักหมื่นอะไม่รู้ว่าจะเล่นถึงไหมอะ ไปต่อจ้ะแม่อย่าลืมเนาะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเกมในค่าย PG เนี่ยตัวใหม่จะมาเรื่อยๆนะคะแล้วแบบมันแตกง่ายมาก bet ขั้นต่ำของเขาเพียงแค่1 บาทด้วยนะคะอันนี้สวย 1,440 บาทเนาะตังตอนนี้รวมๆก็คือ 9,000 กว่าบาทไปแล้วนะคะอีกนิดนึงก็จะถึงหลักหมื่นแล้วแต่ก็กลัวว่าเล่นต่อไปแล้วแบบมันจะไม่เพิ่มให้เลยอะสิเพราะว่าหลังจากที่เราดูท่าดูทรงแล้วมันไม่แตกโบ๊ะบะในทันทีอะมันแบบเว้นช่วงนานซะเหลือเกินตังก็หมดหดหายไปเรื่อยๆงั้นวันนี้เราก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนกันละกันนะคะเดี๋ยววันหน้าพาเพื่อนๆไปเล่นเกมใหม่ๆในค่าย PG กันละกันนะจ๊ะโอเคอย่าลืมเนาะอยากลองเล่นตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนเราก็ say goodbye เลยจ้ามาเล่นต่อแล้วเนาะ